ເຕີມ ເພາະວ່າເຮົາຈະໄປຈຸດສຸມລະໂກ ເส้นทางแต่จุด สุดยอดแห่งการผจญภัย โดโดโดค่อยๆค่อยๆ ที่ให้อ้ายสีหอมนำทีมมาเฝ้านกกระปิดกินข้าว ทางที่ชาวบ้านโอ่งเมื่อนี่กะบ่แม่นน้อยๆท่านผู้ชม เป็นวิถีชีวิตจริงแบบบ่ได้ปั้นแต่งเนาะ บ่ว่าจะเป็น แพงเผา
แรงแรง ใช้เวลาอยู่ 5 6 มื้อ 7 มื้อ
โอ้ อยู่นี่ อยู่ພຸ້ນເລີຍເນາະ ตามสายภูเลยเนาะ
ພູຫົວໂລ້ນຕົວນັ້ນ.
ປ່າເຂົ້າທາงด้านลุ่มท่านผู้ชม โอ้ หนู น้ำนี่เฮาเอาตามสายห้วยนี่ก็ได้นี่ ระหว่างการเดินทาง ตอนนี้เฮาฮอดจุดสุมผาบัง ตอนนี้คือจุดสุมผาบังเนาะ ต้องใส่น้ำมันก่อน ลิตร 25,000 บ่
โดย
โอ้
มันบ่ถึง
ได้ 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 25,000 ก็พอดีอยู่ 50 บาท ลิตร 50 บาท เราต้องได้เติม เพราะว่าเราจะไปจุดสุมละโก เส้นทางแต่จุดสุมผาบัง หรือว่าบ้านกระโดนี่ไปหาจุดสุมละโกประมาณจักกิโลนี่
ประมาณ 30
30 กิโลท่านผู้ชม เติมน้ำมันลิตรหนึ่ง เอาคันนี้อีกเด้อลิตรหนึ่ง พอดี 2 ลิตร 2 ลิตรพอดีตกอยู่ 100 กว่าบาท 100 บาท ให้จ่ายเป็นเงินกีบ อ่ะ เดี๋ยวใส่รถคันนี้ก่อน นะ สองคันนะ เฮาพู้นแหละ เส้นทางการเดินทาง เฮาเดินทางมาแต่ไกลๆ พู้นแหละ กับอ้ายพี่เพิ่น มาแต่หยังก็จุดสุมแจ้งตูบ เจียงตูบชายแดนลาวเวียดนาม แต่เฮาได้เลาะถ่ายแต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านมา ก็จนตอนนี้กำลังถึกขากลับท่านผู้ชม ก็เลยนำมาแวะเติมน้ำมันอยู่นี่ เพื่อว่าจะได้เดินทางต่อ ดีแต่ว่ามีหมู่บ้านแล้วก็มีบ่อนเติมน้ำมันเนาะ คันบ่ซั้นนี่ไปบ่รอดเฮา ถ้าบ่มีน้ำมันนี่ก็ น้ำมันที่เติมจะเป็นจังซี่ เอามาแต่เมืองบ่น้ำมันนี่
แม่น
เมืองบูรพา เมืองอันนั้น เอามาแต่เมืองเซโปนเนาะ เอ้า จั่งใดเดี๋ยวไปติดตามเส้นทางการเดินทางไปกับบ่าวตุ๊กและอ้ายสีหอมเนาะ ทางเส้นทางการเดินทางทางเฮานี่ยังอีก 30 กิโลเมตร จะฮอดจุดสุมละโกท่านผู้ชม เดี๋ยวไปฮอดพุ้น เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะโอเคท่านผู้ชมระหว่างการเดินทางนี่แหละ บาตุกก็ได้แวะกินข้าวนะผู้ชมกินข้าวเช้ามีแฮงก่อนแล้วจึงจะได้เดินทางต่อตอนนี้บาตุกกับอ้ายสีหอมอยู่ที่ จุดซุมมันผาบังเนาะ
แม่ละจุด
หรือว่าบ้านกระโดที่บาตุกเคยมาถ่ายคลิปที่หนึ่งแล้ว และแถวนี้นี่ <laughs> มีเงินกับบ่มีความหมายท่านผู้ชมบ่ฮู้จักสิอันนั้น จักสิ ซื้อหยังมากินนะก็เลยแบบ นี่แหละได้ถือข้าวอันนี้เป็นข้าวเจ้าได้ข้าวเท่าหุงแต่เมื่อคืนที่ว่าในคลิปผ่านๆมานั้นบ่มีอันนั้นบ่มีข้าว เขาว่าบ่มีหยัง บ่มีข้าวเหนียวเนาะเฮาเลยกินข้าวเจ้าเจียวนี่ก็สาวน้อยเฮ็ดให้มาแต่เฮือนหมดแหละกับอ้ายพี่เพิ่นนี่แหละเบื้องหลังการถ่ายทำมานะ
อืม
กับเบิ่ง <laughs> เบิ่งเอารูปลงเอาคลิปลงอหยังก็คือว่าดูดีเนาะแต่ว่า มันก็ต้องมักแบบสิ่งท้าทายนิดนึงนะผู้ชมมาเด้อกินข้าวกับเจียวบอง <laughs> กินแบบนี้นะ คันเฮาบ่กินเนี่ยเฮาก็สิได้เดินทางต่อนะสิบ่มีแฮงถ่ายคลิป ต้องกินจังซี่ เฮาไปนอนพุ่น2มื้อเนาะ
อืม
2มื้อ2คืนวันนี้คืนที่3เฮาได้กลับออกมาแต่ว่าจุดหมายปลายทางสิได้เดินทางต่อไป จุดสุมละกูได้นี่นะ กินข้าวจังซี่ล่ะเนาะมาถ่ายคลิปก็ได้เพื่อจะได้คลิปท่านผู้ชมเอ้ย ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์หลายๆแน่ เพื่อให้บรรทุกมีกำลังใจ <laughs> ไปถ่ายคลิป เฮ็ดสารคดีออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับชม นี่แหละเบื้องหลังการถ่ายทำก็ได้ เพื่อจะได้คลิปแต่ละคลิป เห็นได้สิมีเหือมีแห้งนะ โอ้จำของบ่ติดแล้ว <laughs>
อืม
ไป
แถวนี้มีเงินก็ซื้อมีได้แถวนี้นะอืม
มีเงินก็คือเก่า มีเงินก็บ่มีความหมาย มีบ่ซื้อ แนวกินบ่มีเมื่อคืนนี่กินมี่ดีแต่ว่ายังมีมี่ มีมี่ไวๆอันนี้ก็ได้ย้อนมีปลากระป๋อง คันบ่มีปลากระบ่ได้ย้อนมีอัน เจียวบองถ้าบ่มีเจียวบองนี่ก็อาจสิได้กินข้าวล้าๆก็บ่จักมื้อนี้ ก็สิเลอะเทอะหน่อยหนึงนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าบ่มีบ่วง เนาะเดี๋ยวไปจกขอกินข้าวก่อนแล้ว เบิ่งมันคือหน้ารังเกียจโพดนี่ แล้วจังใด ไปฮอดหมู่บ้านนั้นบ่ตุกจะถ่ายทอดทำส้มนะครับส้มอีกทีหนึงเนาะ โอ้ย คนต้องร้อย ถ้าบ่ร้อยมาบ่ได้ท่านผู้ชม ทางสูงชันขึ้นภูเลยเนี่ย กายพร้อมใจพร้อมรถพร้อมมาได้ <laughs> สุดยอด สุดยอดแห่งการผจญภัย ลุย มีแต่เกียร์หนึ่งอย่างเดียว เกียร์สองไม่ได้ โทษโทษโทษค่อยๆค่อยๆ ยอด
เป็นฝนตกนี่อันตรายเลย
แม่นแล้ว เอาบ่รอดเด้อคันฝนตกนี่ ฝนตกนี่ รับห้องว่าบ่าวตุกกับอ้ายสิหอนไปบ่รอดนี่ ทางโหด สูงชัน เขาต้องได้ลัดไปตามห้องผู้ห้องพาจังซี่เนาะ เพราะฉะนั้นเขาไป บ่ได้เขาจะกลับออกทางอื่นทางเก่าก็บ่ได้เพราะว่าเขาจุดหมายปลายทางเขาจะได้เดินทางไปจุดสุมละโก ต้องได้ผ่านเส้นทางตรงนี้ สบายดีท่านผู้ชม ในระหว่างการเดินทางเนาะก็ได้เห็นประชาชนและก็ชาวบ้านเนาะเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ไร่อยู่สวนพี่แหละ ก็บ่ฮู้เลยว่า <laughs> บ่ตุกกับหันไอ้สิหอมันมาฮอดอันใส่แล้วฮอดหมู่บ้านได้แต่ว่า
เขตบ้าน ตะเปื้อแล้ว
ฮอดเขตบ้านตะเปื้อเนาะท่านผู้ชมไป
ขึ้นกับบ้านละอานจุดเขตจุดชุมลงโกแล้วนี่
เขตจุดสุมละโกเข้าเขตจุดสุมละโกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวที่ให้ไอ้สีหอมนำทีม นำทางขึ้นไปสอบถามเนาะวิถีชีวิต ของชาวบ้านอยู่ในเขตนี้ให้ ท่านผู้ชมได้รับชม
และรากอะ ไหน
ไปทางนี้บ่ โอ้มักเต่งเขาเจ้าปลูกหลายเนาะ คือเห็นมากว่ะ โอ้ทางนี้ยังบ่เป็นห่วงเนาะ
นั่ง
ยัง โอ้เบิ่งให้ของชาวบ้าน โอ้เขียวงามทุ่มเลย
โอ้ออลือสรอนี่เจ้ย
<laughs> โอ้ผักกูดนี่เก็บกินผักได้นี่ผัก ไม่ผักกูดผักงอๆนะผักกูดบ่เคิน
ไป
อยู่ลุ่ม
ผักกูด
จานคักได้นี่
แม่เปาะมะนะท่านกะ มะนะเปาะดูชูนะ ไกล เก็บเพลง โอ้
ยังก็
มาเฝ้านกกระปี
มาเฝ้านกกระปีดกินข้าว
นกกระปีดเข้า
ก็เลยต้องได้มาเฝ้า ตอนแรกละเมื่อป่ะ
แหละตะเบิดอายะตะเบิดเปาะกะ เปาะมะนะทั้ง
Không cho bên giá.
นี่
ฮะ ยังบ่มีเมีย
ยัง มีบ่
โอ้ ให้
ผมเอาสนอ
ผู้บ่าวเนาะนี่เนาะ ให้พ่อแม่บ่ให้เจ้าเอง ให้นี่
ตัวก็กินข้าวเจ้าคือชุมเฮาเนาะ
ใส่โอ้
อาหารเพลอ
กินกับเพลอ
มาแหง
จะมาเค้งเผา
แบง
Ừ.
แรง กับข้าวเจ้า เตี้ยว
เอ็มเอ้ย นั่นก็จิ้มตึก แล้วก็จะแทกเลย
Không, cháo nó.
ส่วนก่อน
จ้าจ้า โอ้มาเฝ้า
เอาปิด
ให้ เผานกกระปิด <laughs> มีให้พี่เนาะ
แซ่บเนาะเจ้าเผาเนาะแซ่บเนาะ น้ำมารู้แจ่ว จำเบิ่งจากบัตร โอ้
Ăn được bạt.
อาหารธรรมชาติ
เข้าอันนี้นกบ่เนี่ย แม่นบ่
Lò,
ฮะ
lò ọc.
นี่วะกระรอก
นะ อ๋อ
Tàng, tàng của ta cha.
นี่มาโบกเคิมโบก นองเน่งช่วยเยอะ
หาดังไฟให้ยังอันนี้ดังไฟตาจานี่แหละ โอ
นั่นบ่
้
คำโอตาจ้า
มาแต่เช้าผมบอกมาเฝ้านี่ ตอนเช้าเรามา ค่ำละเมื่อ
Ừ.
เข้านกกระปีด สายโสดเนาะ
บ้านโชคเลี้ยวนี่บ่โต
Ừ.
อยู่ซกเลี้ยว
Ừ.
บินซกเลี้ยวเนาะ มาเฝ้านกกระปีดเฮ็ดเอาเสื้อพร้อมเนาะเอาเสื้อเอาไปทางไส้ พร้อม
เอาไหมดอย
เอาจ้าจ้า
เอาแล้วอากินแล้ว
กินแล้วก็ออกมานี่ ค่อยกินข้าวเจ้าคือเจ้านี่แหละ <laughs> ข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้านี่บ่ตัวเฮ็ดน้ำให้นี่บ่
Đang lừa.
เข้าโครงการช่วยเห้ลือ
โอ เข้าโครงการช่วยเหลือ อันนี้เข้าให้แม่นบ่เข้านี่ โดยสลอ
Ừ.
โดยสไล
โดยสไลว่าละโดยสลอ
ชะลอมันกระเปอะ
ปลูกแต่ข้าวบ่บ่ได้ปลูกแนวอื่นนำบ่อันนี้ ปลูกแต่ข้าว
มาแตง
มักแตง อ้อยมาใส่สะอ้อย
มาตะบ้าน มาเลย มาดูแต่ดง
เปรี้ยนี่คือลายอันแท้เปรี้ยนี่
เปรีย
โอ้เปรี้ยนะเปรี้ย
เปรีย
เปรี้ย โอ้โหมันหลายๆดวงนี่เอามา คือจะเป็นพาทางให้เนาะนั่นเนาะแต่
เสียยาให้บ่ เปรียคือตาน่ะ
โอ้ตัวเสียหญ้าบ่นะ
Bát cái
โอ้ตาบัดเสียหญ้า
đúng rồi.
อันนี้อ้อยปลูกเองอยู่ให้เลยเนาะ อันนี้มากินทรายโซดท่านผู้ชม กินข้าวอยู่ให้
บ่คือบ่โซนผู้สาวมาพร้อมเลย
มีบ่ผู้สาว ตะเบือน
ลูกสาวมาเฝ้านก
ตะเบือนกระมูล
Bát trước này.
ฮะ
บ้านตัวนี้ก็ไล่จุกเลียว
บ่มี
ยามแรงเขาเห็นเขาลงอาบน้ำอยู่เซล
แม่นบ่ สุกเลี้ยวเนาะบ่เขาอาบน้ำมันเนาะ
อืม
จะเห็นคำเต็ม
ให้นี่เฮ็ดกับไผนี่เฮ็ดกับพ่อแม่บ่ โอ้แล้วมาเฝ้าเนาะเจ้าเป็นผู้มาเฝ้า กับพ่อแม่ให้พ่อแม่ บัดยามฮูดแล้วมาฮูดนำกัน แต่ละปีนี่ฮูดเข้านี่คือหลายๆจังซี่นี่มีคนมาช่วยบ่
อีกกล้องกัน
ไอ้กอง
ไปให้กัน
คนมาเอาแฮงเนาะ
เจอมดกับชิดหน้าคือ
โอ้แสดงว่าเขาเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าไปฮูดเข้าผู้อื่นอยู่เนาะ
เพราะว่าเขตนี้มีทันสุกเขา
บ่คือ
ซื้อเข้าประเภทเข้ากลาง
เข้ากลางเนาะ ตัวนั้นแล้วแม่นเข้าโดที่เราเห็นน่ะเนาะ อันนี้เข้ากลาง
บ้านเอาไปเข้ามาเข้าดอ
เข้างันก็มีบ่
นี่งันนี่
โอ้ตัวเทิงนี่เข้างัน
นี่เข้ากลางนี่ กลางนี่ตัวอยู่ลุมนี่
ใช้เวลาทางนี่ ถามเขาจะเป็นสปิกเป็นภาษาใช้เวลา
ซีเบอร์ตาลสไลนะแก
ละ
ทาง
ตาลสไลตำนะ
ทางอัน
ปุ่นเบื่อมา
บนเบื่อ กึ่งหน้าเนาะอิดกล้องเชียง
ตาลอง
อ๋อฐานพริวใช้เวลาอยู่
แชทแชทอง
ใช้เวลาอยู่5 6 6 มือ 7 มือ
ทางนี่ไง6 มื้อกินมื้อแล้ว หมดนี่
เออ
โอ้ไวเติบสินะ ทางเจ้าคน6 มื้อกินมื้อแล้ว
จะคนชินะตัน
ละ
ตะชรายนะชินะ
ไปนะ
สามคน
สามคนทาง6 มื้อแล้ว บักพร้อมที่รวมทางบักพร้อมหมด
เออทั้งหมดเลยนะ
พอ6 มื้อไวเติบเขา วันนี้มาซาน้ำฮื้อนี่เนาะ
เออ
โอ้ นี่ฮื้อบ่ได้เฮ็ดหัวบ่แท้นี่
โดนตากระทวง
อืม
บ่งัว
เขาเลี้ยงงูควาย
โอ้งัวควายยามนี้ละเลี้ยงเอา
เฮ้ยเระเระเนี่ยปะก็
เขาเอาไว้เป็นฝ้ายให้ผู้เอาขึ้นผู้พุ่นงูควาย
โอ้ โห
อืม
งัวควายแล้วเอาขึ้นเทิงภูพุ่น
เออ
ขึ้นไปปลายพุ่นแล้ว
โอ้ปู่ท่านผู้ชมเจ้าจะเอาขึ้นไปปะให้มันหากินอยู่เทิงภูพุ่น
แล้วก็ลำ
แล้วเลยนี่
เป็นร้อยเป็น200 400 500พุ่นควายพุ่นงูควายพุ่น
โอ้อยู่เทิงภูพุ่นได้
เบิดบ้านนะพื้นทันเบิด
โอ้อยู่นี่อยู่พุ่นเลยเนาะตามสายภูเนี่ยเนาะ
ผู้หัวโล้นตัวนั้นยาเขียวๆ
ภูหัวโล้นนี่แม่นหมด ตัวหญ้าเห็นเฮาเห็นหญ้าเขียวๆทางเทิงพุ่นเขาเจ้าจะเอาสัตว์เลี้ยงนี่ขึ้นไปในฤดูกาลนี้แหละแม่นเขาเจ้าจะเอาขึ้นไปปล่อยอยู่เทิงภูให้มันกินหญ้าเขียวๆอยู่เทิงภูหัวโล้นพุ่นหมดท่านผู้ชมตามสายภูนี่แหละติดๆกันมานี่เนาะ แล้วเราสังเกตมึงว่าบ่ตุกกายมาแต่ละหมู่บ้านนี่จะยามนี้จะบ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดหัวทางให้อยู่ปลูกข้าวเนาะเครื่องผลละปลูกเขาเจ้านี่เขาเจ้าจะ ปลูกตามสบายเลยหมายความว่าบ่มีหัวเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเขาเจ้านี่เขาเจ้าจะมีระเบียบก็คือยามฤดูกาลนี้มาแล้วแม่นเขาเจ้าจะให้
บ้านทน
เอางัวเอาควายเขาเจ้านี่ ขังบ่ขังก็ต้องเอาขึ้นภูคือจังซั่นแล้วจึงเฮ็ดให้ เข้าเขาเจ้านี่เนาะเครื่องผลิตผลปลูกเขาเจ้านี่บ่มีงัวบ่มีควายบ่มีสัตว์อหย่างต่างๆกินเนาะอันนี้เป็นส่วนของชาวบ้านที่บ่ตุกกันได้มาแวะถ่ายเนาะก็ได้เห็นหลายบ่อนหลายอย่างหลายที่หลายอย่างหลายบ่อนเนาะ เข้าตัวทางนี้ที่ท่านผู้ชมแนมเห็นนี่ตัวที่ว่ามันออกห่วงแล้วนี่เนาะนี่คือจังซี่มันจะมีเขตของไผของมันนี่เขตตัวนี้ลงไปท่านผู้ชม นี่เขตตัวนี้ลงไปจะเป็นเข้าอันโดตัวนี้เข้าโดหมายความว่าเข้าที่ว่ามันจะสุกกว่าเพื่อให้ท่านฤดูกาลเพราะว่าให้ท่านนาเวียกนางานคือเขาเจ้าจะมดข้าวกินแล้วเขาเจ้าก็จะได้หูดข้าวตัวนี้มากินเนาะข้าวเขตนี้นี่แม่นว่าส่วนเผ่าบรูทางนี้แม่นจะหูดเอาหมดเฉพาะเขาให้นี่จะหูดแต่ว่าข้าวหน้านี่จะเกี่ยว เนาะเพราะว่าถ้าว่าเฮาเกี่ยวอันนี้จะคลำหรือว่าเป็นหีดคองเขาเจ้าจะเกี่ยวบ่ได้ท่านผู้ชม และทางด้านเทิงพี่เทิงภูขึ้นไปสูงๆพี่อีกเนาะ ตัวนี้จะเป็นข้าวงันท่านผู้ชม บ่แม่นจะเป็นข้าวกลางท่านผู้ชมขออภัยจะเป็นข้าวกลางในเขตนี้เป็นข้าวกลางข้าวกลางหมายความว่ามันสุกปานกลางยกตัวอย่างว่าเลิกจากข้าวโดกับมาโต้ข้าวกลางเลยท่านผู้ชมนี่เนาะ อยู่ทางด้านพี่เดี๋ยวประตุกจะย่างขึ้นไปทางเทิงอีกเพื่อจะมาสัมผัสแล้วก็ ให้เห็นวิวงามๆเนาะ ของ ป่าเข้าทางด้านลุ่มท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน บ่มีหญ้าจะโกเลยนี่เราสังเกตบ่ตุกสังเกตเบิ่งว่า หญ้าจะบ่มีเลยเนาะ อยู่ใน อันนี้จะเห็นแต่ข้าวล้วนๆเลยท่านผู้ชม นี่เถียงนาจะอยู่ทางด้านลุ่มเนาะ บรรยากาศสดๆเลยที่บตุกได้มา ถ่าย วิดีโอทิวทัศน์ธรรมชาติให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชมนี่เนาะ แล้วก็เจ้าก็จะเฮ็ดอันเฮวลั่นเฮวจังซี่ นี่เพื่อว่า ถึงหนูถึงนกจังซี่นะเฮวเหยียบที่บ่นี่ นี่เขาเจ้าเฮ็ดใส่ ในป่าเข้า โอ้ หนูท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเฮวหนูถ้าว่าออกมามันก็ เหยียบแล้วมันก็ลั่นแล้วนี่ ดองกุ้นแล้วนี่เนาะนี่ เป็นเฮวเหยียบเพื่อว่าป้องกันสัตว์ บ่ให้มากินข้าวท่านผู้ชม นี่ เป็นไร่เนาะตามสายภูชาวบ้านก็จะปลูกข้าวตามสายภูจังซี่แหละเพราะว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่าชาวบ้านบ่มีนา เนาะเฮ็ดนาก็บ่งามซ้ำคือเฮ็ดไร่คือจังซี่ เนาะเขาเจ้าจะเฮ็ดไร่เป็นอาชีพ เฉพาะชนเผ่าบรูเนี่ยนะจะพากันเฮ็ดไร่ เนาะแต่ละปีต้องได้ ยกตัวอย่างปีนี้ทางอยู่นี่ปีหน้าแล้วก็ย้ายไปบ่นั้นแล้วก็กลับมาอีกปีฮือนะ หมายความว่าบาปีนึงแล้วก็กลับมาบนเก่าการเฮ็ดไร่นี่ก็เฮ็ดให้กับเจ้านี่มีอยู่มีกินหมายความว่า ถ้าบ่เฮ็ดให้เฮาก็ บ่มีอยู่มีกินบ่ท่วงทันต่อความต้องการนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเว้าเรื่องปากท้องเฮาก็ต้องได้อยู่ได้กินหากินตามธรรมชาติเขาเจ้ากินง่ายอยู่ง่ายเนาะกินหน่อไม้กินข้าวเจ้า แล้วก็กับ มะเขืงมะเขือหาตามธรรมชาตินี่ก็ได้เขาเจ้าเนาะง่ายๆเลยตามที่บรรทุกไปสำรวจมาแต่ละบ่อนแต่ละที่นะ มันก็จะคือกันเมิดเนาะชนเผ่าทาง เมืองเซโปนเนาะก็คือทางเมืองบุรพาก็คือกัน นี่อันนี้ก็เป็นเทียงน้อยๆที่ชาวบ้านนี่ไว้พักเซาบัดเวลามาเสียหญ้าเนาะ มาเสียหญ้าก็จะมาพักอยู่นี่เนาะนอนฟังเสียงนกเสียงหนูไล่นกไล่หนูอยู่เทียงไร่เทียงนานี่เนาะแล้วก็หาน้ำนี่เฮาเอาตามสายห้วยนี่ก็ได้นี่ สายห้วยที่มันไหลลงมาแต่ภูนี่เนาะ ตามสายห้วยไหลลงมานะเฮาก็เอามากินได้นี่คือบ่อนตัวนั้นซีเมนต์บ่อนนั้นตักน้ำได้ตัวนั้นเนาะก็เอามากินตามธรรมชาติเลยมาเค้งก็หาตามป่านี่เพราะว่ามันเกิดหลายมันก็ยกตัวอย่างว่านกสัตว์สาวาสิ่งนะนกเอาไปกินแล้วมันจะขี้ใส่แล้วก็มันก็ให้เกิดขึ้นแล้วเขาเจ้าก็เอามากินเนาะตามธรรมชาตินี่เลย และคืออ้อยเฮาก็ปลูกเอาตามหัวสวนตัวเก่านั่นแล้วก็เอามากิน เนาะ ในนี่เนี่ยมัน การเสียหญ้าของเขาเจ้านี่เขาเจ้าจะเสียอยู่ประมาณ3เทื่อท่านผู้ชมเสื้อทำอิฐก็คือเข้ากำลังขึ้นงามๆตัวทีประมาณ 2-3 อาทิตย์เขาเจ้าจะเสียหลังจากนั้นโตมาก็ประมาณเข้าประมาณงามๆสำนี้เขาเจ้าก็เสียอีกเทื่อนึงแล้วมัดมันออกห่วงขึ้นจังซั่นแล้วเขาเจ้าก็เสียอีกเทื่อนึงก็ถือว่าสำเร็จหลังจากนั้นก็ถ้าแต่มันสุกแล้วเฮาก็มาเกี่ยวท่านผู้ชมเนาะการเกี่ยวกับบ่แม่นเกี่ยวท่านผู้ชมเฮาหูดเอา แล้วก็ชาวบ้านนี่ อยู่ในเขตนี้นี่เขาเจ้าจะ หูดแล้วเขาเจ้าจะโอ่งเมื่อเนาะดังที่ได้เห็นในหลายๆเคสผ่านมานั้นก็คือชาวบ้านนี่จะ โอ่งเข้าเมื่อเป็นส่วนหลายเนาะและ การโอ่งเข้าก็ส่วนหลายก็จะเป็นผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายในการโอ่งเข้าเมื่อซึ่งว่าระยะทางที่ชาวบ้านโอ่งเมื่อนี่ก็บ่แม่นน้อยๆท่านผู้ชมแต่นี่หาบ้านเขาเจ้านี่บ่ต่ำกว่าประมาณ10 กิโลเมตรเนาะในการที่ว่าเขาเจ้าออกมา หากินเลี้ยงชีพก็คือมาปลูกข้าวปลูกน้ำเนาะเพื่อดำรงชีวิตเนาะอันนี้แม่นวิถีชีวิตแท้ๆเนาะค่ายกตัวอย่างคือในเมืองก็เขาเจ้าก็หาเช้ากินค่ำยกตัวอย่างว่าไปเฮ็ดเวียกโรงจักรโรงงานเนาะ ไป ยกตัวอย่างว่าพนักงานก็อยู่ออฟฟิศอยู่นั่นอยู่นี่เนาะหมายความว่าเฮ็ดเวียกแต่ละแขนงการทั่วๆไปอันนี้ก็บ่ต่างหยังกับคืออยู่ในเมืองคืออยู่ในชนบทนี่ก็เขาเจ้าบ่ได้เรียนรู้อิหยัง มากมายหรือว่าบ่หลายคือในเมืองบ่ได้เรียนสูงเนาะบ่ได้จบสูงคือในเมืองเขาเจ้าก็ออกมาเฮ็ด ให้มาเฮ็ดนาหาอยู่หากินเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงครอบครัวก็คือการถางป่านี่เฮ็ดให้เนาะ ดินดอนตอนหญ้าเขาเจ้านี่เขาเจ้าก็อยู่กับธรรมชาติหน่อไม้นี่ ออกแต่เฮือนมาก็เห็นเลยหน่อไม้เห็นนะเนาะแล้วก็ปูปลานี่ก็ เขาเจ้าลงไปซ่อนอยู่ห้วยอยู่นี่ก็พอได้กินท่านผู้ชมหมายความว่าแถวนี้เขาเจ้าบ่ได้ดิ้นรนขวนขวายคือเฮาหลายเกินไปยกตัวอย่างว่า หาปลาเนาะหานั่นหานี่แล้วเอาไปขายอยู่ตลาดเพื่อจะเอาเงินนี้มาซื้อข้าวมานั่นมานี่แต่อยู่เขตชนบทนี่อยากกินปลาเขาเจ้าลงไปหาคาบนี่เนาะกินหมดแล้วเนาะ กินได้ประมาณ2คาบกินหมดแล้วมื้อหน้าไปหาใหม่หมายความว่าเป็นการที่ว่า เฮาบ่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมหลายจนเกินไปหมายความว่า เอาหมดละหมดนะอันนี้หมายความว่ายังปล่อยให้มันออกแม่แพร่ลูกอยู่อันนี้แม่นวิถีชีวิตของคนลาวในชนบทหมายความว่าแบบอยู่นำกันแบบ เกื้อกูลแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแบบธรรมชาติที่แบบว่าบ่ได้ปั้นแต่งขึ้นมาเลยที่บตุกได้พาท่านผู้ชมนี้มาสัมผัสเนาะเป็นวิถีชีวิตจริงแบบบ่ได้ปั้นแต่งเนาะบ่ว่าจะเป็นการตำข้าวการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือจังซี่นี่คือข้าวนี่เขาเจ้าเอามาอยู่ให้เลยนี่อันนี้มันข้าวเจ้าข้าวในโครงการบริจาคเนาะเขาเจ้าก็เอามาหุงกินอยู่พี่ท่านผู้ชม อันนี้แม่นแท้ๆบ่ได้ปั้นแต่งบ่ตุกบ่ได้ตัวเด้อตัวนี้เด้อ วิถีชีวิตแท้ๆเลยที่ว่าพามาสัมผัสนี่กองไฟนี่ก็ยังบ่ดับนี่ อันนี้แม่เขาเจ้าอัน หุงข้าวเนาะโดยว่าหุงข้าวแล้วก็บางเทื่อมีปลามีนกที่เขาเจ้ายิงมาได้เนาะถึงแหวตัวน้ำกลางให้เขาเจ้านี่ได้นกได้หนูเขาเจ้าก็เอามาจี้หรือว่าเอามาคั่วมาแกงกินเนาะอันนี้แม่นวิถีชีวิตของคนลาว พามาเบิ่งอีกเทื่อนึง อยู่ทางด้านเทิง นี่หาก็กินแล้วกินนี้อันนี้เนาะ นี่มะเขือก็ยังเผาอยู่นี่ ข้าวนี่กินหมูมัดกับเมื่ออันนี้บอยนี่ เนาะกินง่ายหิ้วง่าย <laughs> เนี่ยตุกน้ำนี่เนาะ มีสระมีอย่างพร้อมคันมาหลายๆคนนี่แฮงคือสิม่วนเนาะ แฮงคือสิคักเนาะตอนยามหูดเข้าเนาะ
แถวยำหูเข้าบ่เงา
โอ้เป็นได้กินอ้อยบ่แบบนี้ กินโซมากินแน่อันนึง นะ อ้อยมาขอกินอ้อยนำประชาชนเนาะเพื่อกินต่างน้ำก็ได้ตัวนี้ อ้อยธรรมชาติ
ทำท่าเหรอ
อ้อยใบสารใส่สารเคมีอย่าง หวาน แซ่บตัวนี้เนาะหวานจนแห้มคอไปแหละความมาหวานเนี่ย
อ้อยนาอ้อยบ้านเฮา
อันนี้เขาเอิ้นอ้อยน้ำบ่
อ้อยนา
อ้อยน้ำเอามาแต่สวนบ่หรือว่ามาแต่เฮือน
ไปชวน
แต่สวนเนาะโอ้เฮ็ดให้แล้วปลูกอ้อยน้ำ
สวนเขาอยู่บ้าน สวนบ้าน
ไปแซ่บแซ่บแซ่บ
หวานได้ใจฮะ
หวาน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 สุดยอดเลยท่านผู้ชมเลย พอเถอะ อ่ะ เดี๋ยวบ้าตุก แล้วก็ไอ้สีหอมเนาะ สองคนก็สิได้เดินทางต่อเลยท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเฮาจุดหมายปลายทางของเฮาจะเดินทางไปที่จุดสุมละโกเนาะแต่ว่ามีหยังตามเส้นทางนี้ที่เป็นตาท่ายเนาะที่แปลกหูแปลกตาที่ทุกคนอาจจะบ่เคยเห็นรวมทั้งบ่าวตุกและกายสีหอมเดี๋ยวบ่าวตุก จะ เจาะจิ้มถ่ายทอดวิถีชีวิต
แล้วกันนะดูนะ
ให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชมเนาะอยู่ตลอดเลยท่านผู้ชมถ้าอยาก เบิ่งอยากชมตามรอลุ้นใน
เมื่อพอเลยเมื่อกี้โมดมือเนาะ
ช่องของบ่าวตุกก็คือทางช่องวิถีลาวท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
และดูกูที่ว่าอยู่กัน
สบายดี
ก็วินเนี่ย